ช่วงมาจุ่มกันเรามาจุ่มกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาจุ่มน้องมอลลี่ล่าสุดเลยนะคะ เขาร่วมกับ Warner Brothers ครบ100 ปีค่ะ พร้อมกับ collab กับหนังดังของ Warner Brothers นั่นเองจ้า ขอบอกก่อนนะคะว่าจุ่มครั้งนี้มีเมย์เลือกแบบเลือกตัวได้มานะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มีเมย์รักมาก นั่นก็คือ คุณวองก้านั่นเองค่ะ คุณวองก้านะคะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ เขาเป็นเจ้าของโรงงานค่ะ และสิ้นปีนี้นะคะ เขาจะมีภาพยนตร์ที่เป็นชื่อของเขาเอง นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องวองก้านะคะ เป็นชีวิตของเขาในวัยหนุ่มค่ะ ตั้งตารอดูไม่ไหวแล้ว พอรู้ว่า Pop Mart เขาออกซีรีส์นี้มาแล้วมีคุณวองก้านะคะ มีเมย์ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบสั่งเจ้าตัววองก้านี้มาเลย